สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเด็กจิ๋วได้หายสาบสูญไปแล้วค่ะตอนนั้นก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะดำเนินรายการยังไงดี
น้ำพิมพ์ยังไม่หายไป
อ้าว กลับมาแล้วเหรอ
ค่ะ ตึงน้ำพิมพ์บินไปซื้อของเล่นจากประเทศญี่ปุ่นมา
อ๋อ จริงเหรอ มันคือของเล่นอะไรอ่ะ
นี่ค่ะมันคือแบบชนหลังกันแล้วแบบจิ้ม
อ๋อเอาก้นชนกันปังปัง
จิ้ม จิ้ม แล้วถ้าเกิดใครเลือดออกมาคนนั้นก็แพ้สลับกันเล่น
อ๋อ โอเค
น้ำพิมพ์ขอเป็นตัวสีม่วงนะคะ
เจน่าขอเป็นตัวสีม่วงค่ะ สลับกันแล้วกัน
เฮ้ย โอเคตาแรกนะพิมพ์ขอเป็นตัวสีม่วงนะคะ
ได้ได้ได้แล้วเดี๋ยวตาต่อไปเจน่าก็เป็น
โอเค
แกะช่วยกัน โอ้
น่ารักน่ารัก
น่ารักอ่ะ ชอบชอบชวิง
โอเคเริ่มเลย
อ๋อถ้าเกิดใครล้มก่อนเนี่ยเหรอ เจน่าขอลองก่อนนะ อ๋อไง
นี่นะคะเดี๋ยวเด็กจิ๋วจะอธิบายให้ดูกันนะคะอันนี้ก็เป็นโยกโยกแข่งกันแบบนี้นะคะถ้าเกิดใครล้มออกมาอย่างนี้ก่อนคนนั้นก็แพ้ค่ะ
ป๊าป๊านับหนึ่งสองสามนะ
หนึ่งสองสาม
เย้เจน่าชนะหนึ่งสองสามเสมอ
เย้
เออ
ถ้ามากันเลยค่ะหนึ่งสองสาม เสมอ
ไม่แต่เจน่าล้มก่อนนะ
เออใช่
เอาใหม่นะหนึ่งสองสาม
สอง
เสมอ
เสมอเมื่อกี้เราอาจจะเขย่าแรงไปหน่อยนะคะคราวนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มเล่นกันใหม่นะคะ แสดงว่าจะน่าขยับผ่าน
ได้รู้ใช่ไหมว่า จะได้รู้ไงว่าเป็นขับผ่านค่ะจะได้รู้ไงว่าเป็นที่อะไรเฮ้ยตัวนี้แข็งแรงมากเลยอ่ะ อ่ะลองดูหนึ่งสองสาม
ตัวที่
ใช่ตัวนี้มันหลวมมากตัวนี้แน่นอ่ะ
มันเป็นที่ตัวนี้มันไม่แข็งแรงไหมแล้วค่ะเล่นที่พื้นดีกว่า
ชอบ แค่ตังกันเหรอ
ลาไปกันนะคะนะพี่คิดว่าอันนี้ไม่ค่อย work ค่ะเพราะมันล้มง่ายเกินไป
อืม
บ๊ายบาย เดี๋ยวเอาเอาการ์ดไปส่งพ่อแม่กันนะคะ ให้